Z ที วี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu นะครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ที่จังหวัดอุทัยธานีครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่น่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาเที่ยวที่นี่นะครับภาพมุมสูงจะเห็นชัดเจนนะครับว่าเนี่ยคือฝายกั้นน้ำครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างไปดูซิว่ามองขึ้นมาแล้วจะสวยแค่ไหนครับ คุณผู้ชมมาฝายกั้นน้ำอันนี้นะฮะเป็นของชุมชนครับที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อชะลอน้ำกักเก็บน้ำนั่นเองนะครับแต่สงสัยใช่ไหมฮะว่าแล้วพามาเที่ยวตรงนี้ทำไมจะสวยขนาดไหนหรือว่าสวยยังไงเดี๋ยวไปดูกันฮะเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างครับความสวยมันอยู่ตรงนี้ฮะ โอ้นี่ฮะนักท่องเที่ยวลงไปแล้วฮะ ยังไงก็เป็นรองเท้าแตะหรือว่าขาสั้นก็ได้นะครับ ระหว่างทางขึ้นลงไปชมความสวยงามด้านล่างครับก็จะมีร้านขายของนิดๆหน่อยๆนะของชาวบ้านที่นี่เขาก็มีบริการขายของให้เราพอรองท้องอิ่มท้องกันได้ฮะก่อนที่จะลงไปเที่ยว ไป พร้อมแล้วฮะ ค่อยๆเดินลงไปนะฮะ ต้องระมัดระวังนิดนึง โอ้โหบอกเลยว่าลงมาข้างล่างนี่ชิลมากครับแบบน้ำแบบเย็นสบายเลยนะฮะแล้วก็ที่เห็นอยู่สองช่องตรงนั้นเนี่ยเป็นทางน้ำไหลลงมานั่นเองนะฮะหรือว่าเป็นน้ำล้นลงมาเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีม่านน้ำตรงนู้นด้วยเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันฮะ นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับเป็นม่านน้ำครับโอ้โห อากาศเย็นสบายมากๆครับ ชิลสุดๆเลย ถ้าจะมาเที่ยวที่นี่แนะนำเป็นช่วงฤดูฝนนะฮะคือว่าดีที่สุดแล้วน้ำเนี่ยจะเยอะแล้วก็ล้นลงมาเป็นม่านน้ำแต่ถ้าหากว่ามาในช่วงอื่นก็เช็คให้ดีก่อนกันละกันนะครับว่ามีน้ำหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าอยากจะเดินเล่นข้างล่างก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำแบบนี้ตะไคร่น้ำมันเยอะก็จะลื่นหน่อยนะฮะแต่ลงไปแล้วคุ้มค่าฮะเย็นสบายแล้วก็ได้ภาพสวยๆกลับไปแน่ๆฮะ คุณผู้ชมครับถ้าหากว่ามาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะก็เลยมาเช็คอินที่นี่สักหน่อยนะครับบอกเลยว่าสวยงามแน่ๆครับแล้วก็ได้ภาพสวยๆกลับบ้านแบบมุมแปลกๆด้วยนะครับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ อีซูซุ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก